สวัสดีนะครับพี่น้อง วันนี้จะพาพี่น้องมาลงแปลง ปลูกมันสำปะหลัง นะครับหลังจากได้ทำการถอนไปแล้วครับวันนะ ที่นี่หลังจากถอนเสร็จนะครับก็ ไถ ไถทิ้งไว้นะครับสี่วัน วันที่ห้าก็มายกร่อง นะครับการไถทิ้งไว้ก็เพื่อเป็นการ ตากดินนะครับ ว่าถ้าเราไถยกร่องเลย นะครับมันก็อาจจะทำให้ มีเชื้อราพวกอะไรต่างๆนานาเลยครับอยู่ในแปลงมันของเรา นะครับดังนั้นการทำนาก็เหมือนกันครับทำนาทำไร่ หรือว่าแม้แต่แม้กระทั่งการปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆเราจะจะต้องมีการตากดินก่อน นะครับจะตากกี่วันก็ ดูของสภาพดินนะครับว่าดินมีความชื้น มากน้อยขนาดไหน นะครับบางทีก็ ดินอาจจะ ไม่ค่อยชื้น อาจจะตากแดดไว้ประมาณสักสองแดด ถ้าดินชื้นมากอาจจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับ ถึงมาจะมาทำการไถยกร่อง อันนี้ก็เหมือนกันครับดังนั้นวันนี้ก็ หลังจากได้ยกร่องเมื่อวาน นะครับวันนี้ก็จะมาทำการปลูก ที่ตัวนี้ก็เป็นที่หนึ่งไร่นะครับ มันก็ไม่ค่อยกว้างหรอกแต่ว่ามันมันยาว อาจจะหนึ่งไร่เศษๆนั่นแหละ แต่ก็ตีไปหนึ่งไร่ ส่วนผลผลิตนะครับการถอนมัน ถ้ามันอยู่ใกล้ ต้นไม้นะครับ ถ้ามีต้นไม้เยอะๆแบบนี้ครับ มีต้นไม้เยอะๆแบบนี้ ผลผลิตที่อยู่ ด้านข้างนะครับด้านข้างที่อยู่ริมริมรั้ว แนวเขตหรือว่า ร่มเงานะครับของต้นไม้ มันก็จะไม่ค่อยให้ผลผลิตเท่าที่ควร นะครับอาจจะได้บ้างนิดๆหน่อยๆถ้ามันเป็นกลางแจ้งโดยตรง มันก็จะให้ผลผลิตดีมากครับหัวจะใหญ่หัวจะดก โดยเฉพาะเนี่ยครับเนี่ยไม้ยูคาเนี่ย ปลูกตรงไหนมันก็จะกิน อาหารแย่งอาหารจาก พวกพืชอื่นๆขนาดปลูกใกล้กอไม้ไผ่นะครับกอไผ่ ไผ่ยังตายได้เลยครับ ก็ถือว่ามันแรงมากนะครับเกี่ยวกับ ไม้ยูคา นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไป อันดับแรกคือการตัดต้น ต้นมันนี่ก็ถือว่าดีต้นหนึ่งก็ตัดได้หลายท่อน เพราะเพราะว่ามันเป็นมันเพิ่งถอน แต่ถ้าปล่อยไว้นานต้นหนึ่งอาจจะได้ประมาณสัก สองท่อนประมาณนี้เนี่ย ท่อนหนึ่งสองท่อน แต่นี่ถอนเสร็จก็ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ก็เริ่มทำการปลูก มันต้นหนึ่งมันก็เลยตัดได้หลายท่อน
ของเก่าแล้วฟันมาแล้ว อืมแต่เรียงมันก็ฟันไม่ทันไง มันนับแล้วเพราะมึง จากปัก นี่อะไร นี่อะไร นี่เด้เพาะเรียงไว้ให้